สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับทางเพจ ที่ดินนครนายกเต้ยผู้บ่าวผู้ไทยนะครับ วันนี้ผมพามาดูรีสอร์ทนะครับ พิกัดตรงนี้ก็คือตำบลพรหมณีอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ แถวๆหน้าโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่2ไร่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 12 ล้านนะครับ เจ้าของฝากขายนะครับ เดี๋ยวพามาชมข้างในของรีสอร์ทนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะรีสอร์ทนะครับ จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ มีทั้งหมด 9 ตู้นะครับ ก็มีห้องทั้งหมด18 ห้องนะครับ บรรยากาศก็จะมีลม นิดนึงครับ อันนี้เจ้าของฝากขายเองนะครับ ท่านใดสนใจ ติดต่อได้มาทางเพจนะครับ หรือเป็นเบอร์ก็ได้นะครับ เพจก็จะ ที่ดินนครนายกเต้ยผู้บ่าวผู้ไทย หรือเบอร์โทรก็จะเป็น 0864098045 นะครับ ข้างหลังรีสอร์ทก็จะมีแท้งเก็บน้ำครับอยู่ด้านโน้น ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ เนื้อที่อยู่ที่2ไร่ราคา 12 ล้านนะครับ ลักษณะรีสอร์ทก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ มีทั้งหมด 9 ตู้ 18 ห้อง สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ